เลือดมันแค่หนึ่ง
อ่า
แต่ถ้าถ้าอย่างเงี้ยมันเลือดสดๆนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้นี่จุจุกินเลือดสดเลือดนะ
อ๋อน้องเขาชอบ
ทั้งเป็ดทั้งจุทั้ง
อืม
แต่ต้น
ไม่ไม่ที่ดูว่าเขาซดเลือดเลือดเป็ด
เขาไม่เห็นนะ
เลือดเป็ด
สดๆอะไร
อ๋อ
ลาบ
แปลงๆ
เลือดเป็ด
เป็ดอ่ะใช่ใช่ใช่อร่อยนะพี่
อะไรอ่ะ เออพี่ พี่แล้วบอก
ทีแรกผมกลัวนะผมไปลาวผมกลัวเหมือนกัน
จะเป็นลม
อืม
โอ้โอ้
โอ้แต่ว่ามันมันไม่มีกลิ่นอะไรเลยนะพี่
ไม่พี่เห็นเลือดพี่ก็จะเป็นลมอยู่แล้ว
ไม่ถ้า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 เราเนี่ยจะกินอย่างนี้ใช่ไหมถ้าถ้าถ้าเป็ดเราก็จะใส่เลือดด้วยใช่ไหมเคยกินไหม
อ๋อโอเคเข้าใจ
เออ
พี่
อืม
เออ
อ่า อ่าอ่ำเป็ดลาบเป็ดใส่เลือดสดๆเหมือนกัน
เออ เออ
แต่นั่นน่ะเลือดหนึ่งน้ำสอง น้ำจะเยอะกว่าเลือด
บ่ได้เฮ็ดฝักเพราะอันอันนี้เด้อครับต้องฟักให้ละเอียดเลย
ให้ละเอียด
อืม โอ้ละเอียดมากแล้วครับผมเนี่ย
เข้ามาแล้วครับ
เผื่อไว้ให้ปิดประตูครับ
อ๋อนี่ แต่เครื่องในนี่บ่ได้สับแม่นบ่ครับ
ไม่เครื่องในซอยแล้วก็เราไปลวกอีกทีหนึ่ง
อืม อืม
น้องนม น้องนม บอกให้เจ๊ต้มน้ำกูด้วย
อืมกำลังนี่
ขออนุญาตถ่ายนะครับ
โอ้มาดามมันจัดเองเลย
โอ้ยวันนี้จะได้กินลาบเหนือ สูตรนี่นี่แหละผมซื้อกลับบ้านเลยนี่ นี่แหละ
พี่ตำพี่ตำเอง
เอาพี่ตำเองเหรอ
อืมบาย หอมไหมหอมบักแคนไหมบักแคน
นี่ครับ นี่แหละที่ผมผมติดใจยอดไอ้
แคนเหรอ
แจ่วแจ่วเนี่ย
เจียวขา
พริกลาบเหรอ อืม
กินลาบกินกับมาม่าก็อร่อย
ว่าไปนะ
เอาจริงที่ผม เอาโรยลูกชิ้นละ อร่อยมากแล้วก็ไปย่าง
เดี๋ยวนะเราต้อง เอาผงชูรสให้หน่อย
ชูรส
โอเคใส่น้ำมันเยอะอยู่ ใส่เยอะไหม
ก็ตามสูตรเลยครับผม
เฮ้ยไม่รู้สิเยอะไปป่ะ พอเนาะ
เมื่อกี้แจ่ว ประมาณสองช้อนน่ะ ถึงอร่อยมากเลย
ชิมดูก่อนถ้ามันไม่อร่อยก็เพิ่มก็ได้ไม่เป็นไรอย่าใส่เยอะ
ครับครับ
เกลือ
อืม
เกลือไหม
โอ้ยเด็กๆได้มากินสูตรของแท้เลยครับ ลาบเหนือ สูตรเชียงใหม่ อืม นี่แหละผมผมชอบแจ่วอย่างกับลาบนี่แหละครับที่มันมีมะแขวนด้วยผมซื้อกลับบ้านด้วยนะ
มีอะไรนะ มีมะแคน
เออ ว่าจะไป เพาะ
ก้ามันก็มีนี่ขาย
ผมซื้อมาเป็นถุงใหญ่ๆเลย
เนาะ
อ๋อต้อง ฟักให้ละเอียดเลยตัวนี้ครับ
เดี๋ยวเอาเพียงที่ข้างฝาดูเนาะว่ามันเหนียวไม่เหนียวเนาะ
โอเค
ที่แกะออก ใส่เกลือกัน
ขอบคุณนะครับวันนี้สุดยอดแล้ว เราจะได้ซิม
แซ่บ
แซ่บแน่นอน
แซ่บลืมอะไรหรือ
อืม
ลำแท้ๆเลย
อืมลำฟอดนี่บ่
เดี๋ยว
เออทางทางทางเหนือเขาจะสิมักลาบเหนียวแต่ลาบเหนียวนี่ อีอีสานก็มักคือกันแต่มันโดน
คือยังไง
มันฟักนานครับ
ฟักนี่คือ
สับนั่นแหละ
สับเออเว้ยนะ
อ่ะซิมเบิ้งถ้าไม่เผ็ดจะใส่พริกไหม
อืม เดี๋ยวนะครับ
อันนี้ซ้อน
อืม
อันนี้กำกว้างอะไรที่จะได้
เอ้าบอกเอามาใส่เพชรตัวนะ
อืม
อันนี้เอาอันนี้อย่าเขาจะลวกกันกันแล้วก็ใส่
เอาเลยครับเอาเลย
บดลวกกะ
แต่จะลวกหรือจะใส่ทั้งดิบเลย
จะลวกไหมเนี่ย ลวกไหมลวกใส่ลาบ
ไอ้ที่ที่ที่พี่ทำบ่อยจะลวกเหรอครับ
ลวก
อ๋อ
แต่ตับไม่ลวกลวกเฉพาะเครื่องใน
ลวกไหม
ลกมาลูกไม่ ไหน
อืม
ลำแจ๊ะๆอยู่
ไม่เอ้ยว่าทิม
ชิมไหม
แห้งคักเก่าๆ
บอกอีหยัง
ที่เคยกินมาเอา
อ๋อหันเฮ็ดแล้วมีสีมันแซ่บกว่าเฮ็ดซื้อร้านอาหารมันไม่อร่อยหรอกคิดว่าเด้
หม้อนี่กะ
อืมเดี๋ยวจะรอใส่ข้างในแป๊บนึง
อีหลีหวย
ลำแจ๊ะๆหอมหอม
ครับมันมัน เราไม่ได้ใส่เยอะนะครับพวกเอ็ดเนี่ย
เออ
นี่นี่นี่
เมื่อกี้ก็เห็นอยู่แต่อยู่
นี่ครับ
แซ่บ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 
นี่ครับมัน
อร่อยกว่ากินร้านอาหารอยู่นะใช่ไหม
เขาบอกว่า
อืม ด้วยเนี่ย
นี่ครับเราต้องลวกนิดนึง
อืมเดี๋ยวผักอันนี้ไป
ต้องกลับนี่ด้วย
แล้วถ้าสิบ่ลวกก็ลวกก็ได้ครับผม นี่ครับปุ๊บพวกผมจะ ถ้าตับนี่ไม่ต้องลวกก็ได้เนาะ
อืมใช่
อืม แต่ส่วนที่เหลือเราก็ลวก
ลวกแป๊บเดียวลวกให้แบบแบบ ไม่ให้ให้อะไรมันตายในข้างใน
มันอยู่ในเครื่องในน่ะ
ใช่
โอเค
แค่นี้ละบ่
ครับ
แค่นี้ละบ่ ก็หน่อยเถอะ
มันหายากมันเหมือน
นี่ดู
เอามันเหมือนกันกับ
อันนี้ตับ
ไม่แม่น
นั่นอยู่บ่ บัดแม่นบ่
เอาแค่นี้แหละครับ
เอาละโอเคเดี๋ยวรอแป๊บนึงรอลวกนะ น้ำเดือด
เอาไอ้ใบเป็นซีมยุคซอดบ่พอใจครับผม
ข้าวเหนียวมาเกลือ
ขนาดยังยังไม่ได้ใส่ผักใส่อะไรเลยเนี่ย
เออแป๊บนึงรอรอข้างในแป๊บนึง
อืม
เดี๋ยวชิมก่อนชิมก่อน
อืม
ลาบเหนียวนี่เหนียวแต๊ะ
อืม
อืม
ผมว่าให้ไรอยู่นี่แม่เปิดเปิดอันฟ้าให้เบิ่งหน่อยอืม พี่ลิ เพิ่นตำตำเองเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเปิดเบิ่ง
อืม กลิ่นหอมหอม
อืม
ถ้าเป็นบ้านเฮาก็สิเฮ็ดใหม่ๆมันแซ่บเนาะ
อืม
ตำเมื่อวานเอง
นี่ตำเอง
โอ้มันเลยหอมเนาะ
ไม่รู้ว่าจะมาก็เลยตำเลย ก็จะเหนียว
มันจะยาบ
พอแล้วเนาะ เออพอแล้วเนาะ
อืมอืมนี่ครับ แต่เขาสิ นี่แต่เครื่องในก็สุดยอดแล้วครับต้องปรุงเพิ่มอีกไหมครับเนี่ย
ไม่แล้วไม่ปรุงแล้วแหละคิดว่าเอาออกก่อน
อืม ครับ
ออกไปใส่ ให้มันเย็น
อืม
ถ้าไปใส่ตอนนี้เลยเดี๋ยวมันจะสุกเนื้อเนาะให้มันเย็นก่อน เนื้อข้างในเยอะกว่าเนื้ออีกเลยนี่
นี่นะครับสุดยอดแล้ว
ต้องรอให้มันเย็นก่อน
อืมนี่ครับ
เอาไปใส่เดี๋ยวมันจะเนื้อมันจะสุก
ที่ผ่านมาผมแมนครับแมนมันต้องให้มันเย็นก่อนเนาะ ผมไปกินลาบเหนือสูตรเชียงรายมาแล้ววันนี้ได้กินสูตรของแท้แล้วครับสูตรเชียงใหม่แบบที่นี่ อืม นี่เพิ่งเห็นวิธีขั้นตอนการเทศครับผม นี่แหละ อืม
ชิมบ้าง
นี่ครับ
รสชาติไม่
ตอนนี้คือครบครบ
เพราะละว่ามันจะจืดไหมพอพอใส่อัน
ครบหมดทุกอย่างแล้วครับผม อืม
เครื่องในลงไปกับผักมันจะจืดไหม
อืม
แซ่บ ยังไม่ได้กินเลยชิม
ขอบคุณมากๆเลยครับวันนี้ได้ซิมสูตร เหนือของแท้แล้ว
เพราะว่า
แม่นอยู่ครับจะจะจางนิดนึง
อย่างอะไรเกลือหรืออะไร
เกลือก็ได้ครับ
หรือพริก
อืม สองอย่างเกลือกับพริก อืม
ปี
นี่แหละผมอยากอยากได้สูตรเนี้ย
พี่ตามเองอ่ะ
ครับ เขียนใส่วิธีการการทำได้ไหมครับผม
ได้
ใส่กระดาษให้ผมได้ไหม <laughs> อืมพอใส่อันนี้มันจะ อันนี้มันจะจางนิดเออโอเคครับโอเคเพราะว่า พอแล้วอันอันนี้ใส่แล้วเหรอครับ โอเคเลยครับพอ นี่ครับ
เดี๋ยวแป๊บนึง
เป็น
อันนั้นไม่เอาไม่ใส่เยอะแล้วเนาะเพราะมันเยอะเกินนะข้างในน่ะ
แมนครับ
คือเพิ่งกินกันนะเมื่อกี้น่ะ
พอดีตอนแรกมันมันโอเคแล้วพอดีมาใส่ไอ้อันนี้ครับมันเลย
ใช่ เมื่อกี้มัน มันเราเพิ่มผักกับเครื่องในใช่ปะเมื่อกี้มันเนื้อล้วนๆเนาะ
แมนครับ นี่แหละครับ ที่ผมไปกินอยู่เชียงราย เป็นสูตรของเชียงรายครับวันนี้สูตรเชียงใหม่
อ่า
จัดไป
เชียง
อ่ะ
เชียงใหม่จริงๆผมแอบไปซีมแล้วล่ะ เพราะว่าอยู่หลังครัวแต่ตอนที่ยังไม่ใส่ผักนะ
ไปซิม ยังไม่ยังไม่ใส่เครื่องในพวกเครื่องในด้วย
อ่า
แต่นี่
อาจจะซีมแล้วนะ
โอเค เอาคำก็ยังบ่าวภูมิเนี่ยคำโตๆอ่ะ
ไอ ไอข้าวเอาน้อยๆแต่ว่าพวกเนื้อเอาเยอะ
อืม
อืม
ๆนี่
อืม
อันนี้เขาเรียกว่า ลาบเหนือใช่ไหม
ลาบเนื้อ
ลาบเหนือ ลาบควายนะไม่ใช่ลาบธรรมดานะเนี่ย
อืม อืมผู้หลับมองไปทางลูกสาวเจ้าน่ะ
ไม่ไม่ใช่ลาบควายควายจริงๆเนื้อควายใช่ไหม
<laughs>
ครับ
ผมว่าน่าจะใช่เนื้อควายแหละอ่ะ
เรียกว่า
เอาเลย
ฮึบ มัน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 แบบมันมันไปคล้องไอ้ที่ดัดฟันเหรอ <laughs>
หอมอ่ะ
มันโห
ผมชอบขมๆอยู่
อืม
ว่าติโต
แล้วมันขมมันอ่ะ ขมไหม
มัน
ขมแซ่บ
บอกผม อืม
ยำหมูขมขมมาก่อน
<chuckles> เพราะว่ารสชาติของลาบ ลาบเหนือแต่
เรา
เขาถ้าเราจะเรียกลาบลาบอะไรยังไงครับชื่อตรงๆจริงๆอะ
ก็
ลาบเหนือเหรอ
ก็ลาบเหนือ
อ๋อผมจะได้ตั้งชื่อถูกนะ <chuckles>
โอ้ ขมดีเลย
แต่ผมจะบอกว่าสูตรเชียงใหม่อืม
ลาบเขาเรียกว่า ลาบควาย
อ๋อ
แค่นั้นอ่ะ
แล้วลู่ซ่าจิ้นยังยังยังไงครับเนี่ย
ก็ก็เหมือนก็น้ำพริกตัวเดียวกันแหละ
อ๋อ
อืมแต่มัน คือว่า
โอ้แสดงว่าเอาแซ่บอีหลีเลยเนาะ
เราต้องซอย
<laughs> โอ้ อืม อีหลีเว้ย คำว่าเด็ดกว่าอันที่เราเคยกินที่ผ่านมาบ่บ่บ่จัดบ่อันนี้จั่งซี้นะ
เขาเจ้าเฮ็ดใหม่
มันเป็นสูตร
เผ็ดไหม
เผ็ดเพราะว่าผมให้เพิ่นเอาลงอีก
อ๋อ
พอดี
<laughs> ผมให้เอาสูตรพริกมะมะแขว่นพริกลาบนั่นแหละ
เออพริกลาบ
อืมเพราะว่าตำเองเด้
อ๋อเผ็ดอยู่
โอ้ เผ็ดนั่นแหล้วข้อยให้เพิ่นเอาลงอีกเนาะ <laughs> โอ้คักๆครับผม
มาครับผม
ได้ไปกินมา หลายๆหม้องแล้ว บ่แม่นผมย้องนะครับผม สูตร ลาบ
เชียงใหม่
บ่บ่อั่นเพิ่นอย่างที่ที่ตำเองนะแจ่วลาบใช่ไหมมะแขว่นอิหยังล่ะพูดนะครับ
มาเขียนเดี๋ยวรับ
มันมันกลมกล่อมครับผมเป็น
อืม
นัวมาก
นะขอชิมเมืองกันนะ
เอ้ยเว้าให้ อาลั่นทุ่งเพิ่นนั่นเพิ่นโอ๊ยโทษๆๆๆๆ
นี่ โอ้เพิ่นก็กินข้าวเหนียวนี่ล่ะ
อืม
มักจะได้ข้าวเหนียวนี่
เอ้อาลั่นทุ่งเพิ่นอันนี้นะความหมาย
คำใหญ่ๆเลยครับผม
น้ำลายแตกนำครับผม
อืม
นี่
ความจะรัก
ไอ้ผักแพรวครับผม แต่ว่าที่เคยกินมาอันไหนเด็ดกว่ากัน <laughs> ผมว่าอันนี้เอา
แซ่บครับ
อืม
เออนะ แต่ก็ห้องไปกินลาบจะแบบกินบักแคนแรงอ่ะ
อืม
บักแคนแบบ
เขาสิ
แบบเขาเอิ้นว่าจนแสบ
อืม แล้วก็หัดหัดหัดพร้อมเด้อเรากินเข้าไปแล้วมันเป็นหัดแต่อันนี้
แต่นี่ แมน แมน อ่า ต้องได้จกข้าวเหนียวคำสองนะ
โอ้ ไอ้ใหม่เนี่ย ทั้งซ้อนทั้งซดทั้งอันนั้นเดะอันนี้
อืม
<laughs> ไอ้อัดก็คือกันครับผมเบิ้ลสอง
เอาเข่าเลย เบิ่นสองเลย
เบิ้ลสองคือกัน
โอ
อืม้ นี่ล่ะผมจะได้สูตรไปเฮ็ดครับผม แน่นอน โอ้
แต่ไปที่มันฝักหลับอ่ะผักอ่ะ
แต่เราต้อง
ใช้เลือดเหนียว
ต้องฟักให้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 ละเอียดครับผม
อืม
เหมือนลาบเหนียวเรานั่นแหละ
เหนียวครับ
อืม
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 พี่สดพี่สดพี่ลองเครื่องในเบิ่งกันนะ
แล้วอันนี้ยังไม่ได้ปรุงอะไร
มันต้องสดใส่แก้วเลยเนาะ
เออต้องให้พี่หนุ่มซิมเดี๋ยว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 ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผม
อ๋อ อันนี้เหรอ
อืมครับหลับแล้ว
เดี๋ยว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 
โอ้โห
ต้องต้องให้
ก็ขอมือ
อ้ายทรายสุดหล่ออยู่ที่ตรงนี้ครับผม
มาเดี๋ยวร้องให้ เดี๋ยวเดี๋ยว จัดไป
อืม
หนักๆเลยนะ
นี่พี่หนุ่มอาจจะได้กินบ่อยอยู่หรอกมั้ง
ครับลาบ
อืมอืม ของพี่สาวของพี่หนุ่มไงอืมฝีมือดีมากๆครับ
อืม
เป็นไงครับ <laughs> ผมภาพ เคยกินมาอยู่เชียงรายเนี่ย
เฮ็ดยังไง
อร่อยมากมายมหาศาล
เบาหวานเปียก
ยอดตอนนี้ครับ
เดี๋ยว
โอ้ใหญ่หลายกับบางปานนี้
โอเค
อืม
ย่างบ่
อืม
ยังยัง
โอ้
อันนี้ผมถ้ามันเผ็ดผมถ้ามันเผ็ด
โอ้โห อันนี้ได้เลยเนี่ย
ผมไม่บอกให้ใส่อีกนิดนึงเพราะว่าผมชอบกินเผ็ด <laughs> โอ้ไอ้ไม่เห็ดสูตรใดเนาะบาทเท่นี่
ใส่ปลาแดกครับ
โอ้นี่ว่าสูตรย่างเนื้อปลาแดกโอ้ยกล่องเลยนะ
ฮะรายการละก็จะมีปลาแดกอะ
โอ้นี่ใส่ปลาแดกเหนือนะเจ้า
ปลาแดกบ้านเฮาแหละ
โอ้มาจากวังสามหมอใช่ไหม
ปลาแดกคือกันเบิดทุกหม่องอะนะ
พี่มาลองจุ
โอ้
ข้าวเหนียวห่อนๆเฮา
อืม
อืม
<laughs> อืมโอ้นี่นี่เรื่องผักตรงนี้ครับเราเรากินกับผักกระเดาผักกระเดาเหนือนะครับผม
ครับ
ไอ้ไอ้เครื่อง
เชียงใหม่ด้วย อืม
เครื่องอันนี้เคยเห็นอยู่เลย
อืม
ผมอำลำ
เขาเจะใส่แก๊ส
อืม
บ าร์บีคิว
ครับตับ
อะไรใส่แก๊สน่ะ
ไอ้
ต่อใส่แก๊สน่ะ
ไปอยู่ลาว
อืมครับ
เขาเจ้าจะเครื่องแบบง่ายง่ายกว่านี้
อืม
อิ่มแล้วบ่อิ่มแล้วบ่ตับ
นี่ดิ
กินตอนเดียวเท่านั้นแหละ
บ่อืม
เอากล้วยไม่กิน
โอ้ยลูกสาวหล่าคือว่ากินเหมือนเหมือนน่ะของของพ่อใหม่เออให้กินอ่ะตอนเยอะๆน่ะ
อืม
อืม
อิ่มแล้วครับ
นี่ครับยังยังเหลือนะครับส่วนจุ
อืมเยอะแยะเลย
เดี๋ยวขอหยัดยกมาโซ่ใช่ครับผมคุณนะ
บ้างก็ได้บ้างก็ได้
อืมเนาะ
มาไม่ชิมกันนะพอแล้วบ่
ไม่ถึงเงินซ่อนสดถึงค้ำเข่าคุยไว้สั่น
อืม
ใส่แล้วก้อนมึงอีก
อืม
เผ็ดแต่ว่าปืนนี่พอดีเนาะ
บ่คิดว่ามัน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 เหนียวโพดเพราะมันมันบ่เข้ากัน
เจ้าพอดี เขาค่อยมักที่เหนียวเนี่ย
หือ บ่หมายถึงว่าเฮายามเฮาคนแหมมันเลยเป็นเผ็ดช่วงหนึ่ง
ฟังหนึ่งบ่
เออจังซี่นะ
เออข้อยก็ว่าคำ
โอ้
อืม
แรกคือโอเคอยู่
แซ่บเลย
บ่บ่แม่นว่าอั่นนั่นเห็นบ่
แซ่บ
เบิ้ลสามพุ่นเด้
ลาบเหนือเด้อเหมือนลาบธรรมดาเด้อ
<laughs> อีหลีหุ้ย ที่เคยกินมาน่ะมันมันบ่บ่เด็ดคือตรงนี้ครับผมอีหลีอันนี้เป็นคนของสูตรเชียงรายนะพวกผมกินมาแต่นี่เป็นสูตรเชียงใหม่เด้อ
อืม
อืม
เพราะทางบางบางเจ้าเขาใส่บะแคนหลาย
เออมันหัดเลยล่ะอืมอืม
เอา อืม บะแคน
เออหกเผ็ด
เออมันอันมันแสบลิ้นเกินไปอ่ะ
เพราะมือเข้าไปกินเทื่อแรกมันมันบ่แม่นหลายธรรมดายำจนได้ยินเสียงพวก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 
อืม เนี่ยมันพี่หนุ่มบอกว่าเด็ดมากเลยแต่พี่หนุ่มกินตลอดนะเนี่ย
คนพื้นที่เนาะ
อืม อืม
ก็ลาบเหนือนี่แซ่บเลย
อืม
ยอมรับ
เครื่องเครื่อง
โอ้ ย
แต่ว่าแปลกอย่างหนึ่งลาบเหนือเขา
แบบ พี่หนุ่มบอกว่า
เบื่อ
ก็ใส่นี่แล้ว
ที่ที่กินมาอร่อยครั้งครั้งนี้อร่อยมาก
เขาคั่ว
ครั้งนี้อร่อยมากเลยอ่ะ
<laughs> มากมายมหาศาลเบาหวานเปียก
มากมายมหาศาล
ประมาณเปียกว่าแหลม
เพราะว่าอันเพราะว่าเขาจะออกบอกแคนแทนเขาบวช
อืม
อ๋อ
นี่ครับพี่พี่หมูเพิ่นจะไม่กินกินดิบครับผมแต่แกขอกินสุกแต่ว่าผมรู้สึกว่าผมจะร้อนอ่ะ <laughs>
ร้อนไหมร้อนมาฝั่งนี้เนาะ
เอาเลยครับเอาเลยเลยอืม อืมต้องกินแบบ
เผ็ดนะ
พี่หมูนะครับ
ผมว่ามันน่าจะไม่ถึง
เผ็ดเผ็ดเด้ผมว่าผม
เผ็ดนะ
ผมให้เติมเติมใส่อีกนะ
นี่ไป ไปสุดมัน
ติดที่จำสูตรไปเห็น
เดี๋ยวเพราะว่าผมไม่กินดิบผมขอกินสุกๆนะครับ
นี่แหละ
<laughs> ครับครับอืม อืม นี่ครับ
ลองดูลองดู
อืม
อืม
<laughs> อืมเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอซิมนะครับผม
อืม
โอ้นี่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  ผักกระเดาครับผม ผักกระเดาเหนือหรือว่าเผาผักกระเดาอีสานครับเนี่ย
เหนือครับ
เหนือของเหนือครับผม
ยอดขม
ผมคือกันเลยครับบอก
ขมเนาะ
เออพันธุ์เดียวกันเลย
กระเดาใส่คือขมหน่อยสิ
นี่ที่เป็น
โอ้ไม่กระเดานะ
ลาบเหนือแต่ว่าเฮาขั่วครับผม
กระเดาเหนือเนี่ยไม่กระเดาธรรมดาได้เนี่ย
อืม อืม
ขม
มันเป็นอะไรมันพิเศษใส่ไข่บ่ อืม อืม หอมเว้ยโอ้ยเขาว่าแซ่บก็เหนือว่ะเออก็ก็อีสาน
แซ่บกว่าเหนือเนาะ
อืม อืมอันนี้มีทั้งอย่างทั้งอันนี้ครับผม
จุเครื่องในบอกเลยจุเครื่องในเครื่องในลองครับ
นั้น อืม
อ่า
ผม
มีชิ้นสองชิ้นแล้วนะ
นี่
อ่า
ลองมันนะ
signature นะครับผมตองอย่างดี
โอ้ย โอ้
อ่า
โอ้ยคนละ
ยี่สิบบาทอ่ะยี่สิบบาทอ่ะ
เดี๋ยวดูดู
ได้เยอะไหมไม่รู้ถามคนเหนือนะ
เดี๋ยวดูนี่โห
ก็ เยอะไหมพี่แค่นี้เขาเรียกเยอะไหมส้มหมูนะ
ไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะ
สุกหมู
ทีเดียวหมดอันเนี้ย
เออ
เอาลองดู
เอาให้พี่ให้พี่หมู
พี่ไม่กินดิบ
แกไม่แกไม่กิน
<laughs> โอ้
อ๋อ
โอ้
อ๋อมา
อ่าถ่ายถ่ายถ่าย
เอาเอาอัดอัด
เอาเลยเอาเอา
เอา
อัดเลย
นี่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 
เอาไป
คำเดียวคำเดียว
เอาหมดเลยหมดเลย
เอาน้ำพริกขาในจิ้มจิ้มน้ำพริกนู่นเลย
เฮ้ยเอาเอาเนื้อเดี๋ยวของมันก่อนจะได้รู้
ว่า
เออ
รสชาติ
เดี๋ยวขอผักก่อน
เอาหมดเลยหมดเลย
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มีผักอะไรกิน
เดี๋ยวนะผมเอามาเทียบก่อน
อ่ะ
เออ
เออ โอ้
เอา
ยี่
ผมก็
หมดเลย
เขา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 ขายส้มหรือขายตองครับ
ยี่สิบบาท จิ้นจิ้นหมู
แสดงว่าเหมือนเหมือนส้มงัวเราเลยอะทางบ้านเราเลย
แม่
เอาหมด
เออ
ตองไม่ขายตอง
เลย คำเดียวหมดเลยเขากินกัน
เอา
คำเดียวหมด
เออคำเดียวหมดเลย
เพื่อ
อืม
ทุกคนนะผมอ่ะ
นะ
พี่หมูบอกว่าขึ้นซื่อ
แต่มันอร่อยนะ
แม่ขจาร
บ่แซ่บก็ว่าบ่แซ่บโลด
อืม
ก็แซ่บเลย
เอาความจริง
แซ่บอยู่บ่
เอาความจริง
อร่อยอยู่นะพี่
อร่อยอร่อยนะ
ตอบได้
ถือว่าอร่อยอยู่นะ
อืม
แต่ได้น้อย
เอา
เออ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ใหม่กับผมก็ได้ต้องได้ชิมครับผม
อืม อืมอร่อยเลย อืมโทรศัพท์มาที่ไทยแห่ครับ
ก็คืออันนี้มันหลอก
โทรศัพท์มึงมันไหม
หลอก
เออบอมันจะคือสมงัวบ้านเฮาบอ
คือทางเหนือเนี่ยผมมาแล้ว ตองไปตองต้นกล้วยหลาย
สมปูนหลายพวกเขา
เขาเลยแถมอันนี้มาห้าบาท
เออเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมอยากรู้ว่ามันสิคือสมกับกับสมงัวบ้านเฮาบ่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชิมเดี๋ยวชิม
แต่ว่าอันนี้อันนี้ส้มหมูนะ
แต่ก็ถือว่าได้เยอะอยู่นะครับได้เยอะอยู่
เยอะเหรอ
เยอะครับ
อืมเออส้มหมูเด้มันเป็นสมงัวเด้
ไอ้ ไอ้
เจอคนเหนียวกันน้อย
บ้านผมนี่ขายถูกกว่านี้อีกขายน้อยกว่านี้อีก
อืม คือว่ามุมเดียวเดี๋ยวรถ
อืมแซ่บอยู่
เออมันอร่อยนะ
ถือว่าเสียบนะ
อืม
พอดีเปลี่ยนนะ
พอดีเลย
พอดีเปลี่ยน
โอ้ยเสียดายเด้ผมมีพริกไข่ไอ้ไม้ครับผม
อืมพอดี เนี่ยเนี่ยพี่
บอกว่ามุมเลย
ผมบ่เอาเบ้าละมักกินพริก
อ๋อ
มา
อ๋อได้อยู่ได้อยู่
มา
โอ้แสดงว่าได้หลายอยู่ครับเพราะว่าซับมันสิบบาทอันสมเนื้อ
อืมอร่อยมากมายมหาศาล
เบาหวานเปียก
<laughs>
ผมหาก๊อกนะ
อืมอืม
ก๊อกเหรอก๊อกน้ำเหรอ
อืม
เฮ้ย
แซ่บอยู่
อืม
ไอ้ผม จิ้งหรีดมันร้อง
อ๋อ
อืมครับอยู่
โอ้โห
เหมือนเดิมครับเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
งงจิ้งหรีด
นี่แหละ
โอ้ถึงว่า แมนครับแมน น่ะ
ของของดีทางเหนือ
ผมก็ยังประกล้าศซิมนะผมซื้อซื้อมาแต่แต่ผมยังไม่ได้ซิมอืมแต่
แต่มันอร่อยพูดถึงอะ
เออ
ถ้าพี่หมูบอกว่าขึ้นชื่อเลยนะ
เออ
เออ
แม่ขจารครับผม
คือคือมันมันอร่อยนะพูดถึง
อืมอืม
ได้อยู่
นี่ครับมันจะมี จิ้นส้มหมู แม่กองคำ
แต่มันอร่อยแต่มันไม่อร่อยที่ซองนะ
ของฝากจากแม่ขจารครับผมอืม
นี่แม่
อืมอืม
ผ่าน
ผ่าน
อืม
ผ่านปู
ผ่านโปร
<laughs>
อันนี้จะกินหมดไหม
ฮะ
จะกินหมดวันนี้หรือว่าจะเอาไปกินที่นู่น
โอ้เดี๋ยวไป ให้
เอาไปฝาก
ไปเอาไปฝากนะสา